ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel และ Facebook Motto มหาเมตตานะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งนะครับเผื่อมีคุณผู้ชมใหม่ๆเข้ามาเพิ่งดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันว่า ผมดูอย่างจริงจังนะ ที่บอกว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าเอาไปซีเรียสประมาณนี้นะครับช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มมาทุกวันนะ ท่านที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้นะคนดูเยอะแยะนะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ motto95 ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผม แล้วก็ขอฝาก Facebook Fanpage Motto มหาเมตตาของผมไว้ด้วยนะครับนะเอาไว้ลงเนื้อหาอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึงการที่ผมจะจัดหาวัตถุมงคลต่างๆมาตามวาระอันเหมาะสมนะครับไปกดติดตามกดไลค์กันไว้ได้เลยนะครับผมนะในส่วนของการดูดวงนั้นผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบดูไพ่ยิปซีแบบเลือกกองไพ่นะครับแบบ Pick a card Pick a deck จะมีไพ่ให้เลือก3กองนะโดยปกติแล้วก็จะเริ่มต้นจากการมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานนะขอให้คุณผู้ชมทำใจให้สบายๆแล้วก็มีไพ่ให้เลือก3กองกองที่1สีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังกองที่2สีแดงหลวงพ่อรวยและกองที่3สีม่วงหลวงพ่อทันใจนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบตรงใจที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ มีใครแอบมองคุณอยู่หรือเปล่ามีใครแอบมองเราอยู่หรือเปล่าคุณกองที่1คุณได้ไพ่ The Star ไม่ได้แอบมองแล้วมั้ง มองตรงๆเลยแหละแบบนี้โอ้ The Chariot คุณเป็นที่ชื่นชมนะ The Hermit คุณเองมีความสงบรักความสงบนะ The Hierophant สามถ้วยเดี๋ยวมาตีความกันคุณกองที่1มีใครแอบมองเราอยู่ไหมมีใครแอบมองคุณอยู่ไหมบอกเลยว่ามีเยอะด้วยโอ้โห The Star กับ Chariot คุณเป็นดาวเด่นในสังคมเลยสังคมของคุณน่ะไม่ได้แปลว่าจะต้องมีชื่อเสียงเสมอไปแต่ว่าคุณมีอะไรสักอย่างที่โดดเด่นมากพอที่จะทำให้คนแวดล้อมในสังคมของคุณจับตามองคุณอยู่ด้วยความชื่นชมด้วย เน้นว่ามองด้วยความชื่นชม The Star คุณอยู่ในสปอตไลท์คุณอยู่ในที่แจ้งมีคนชื่นชอบชื่นชมคุณมากมายมีคนแอบมองคุณอยู่แน่ๆทั้งแอบมองและมองตรงๆโดยที่พลังงานเป็นพลังงานดีแน่นอนว่าไม่มีใครรักเรา 100% หรือเกลียดเรา 100% คนที่แอบมองเราอยู่อาจจะมีบางคนที่อิจฉาเราบ้างไม่ชอบเราบ้างอันนั้นช่างเขาช่างมันนั่นแหละ ไม่ต้องไปใส่ใจ สนใจคนที่มองเราในความชื่นชมมองในคุณงามความดีของเราก็พอแล้วนะ The Star เป็นพลังงานดี สมมุติว่า100คนเนี่ยมีคนชอบเรา90กว่าคนไม่ชอบเราสักคน2คนก็ช่างเขา The Star มาขนาดนี้ Chariot มาขนาดนี้มีคนแอบมองคุณอยู่แน่นอน แล้วอย่างที่ผมบอกอ่ะไม่ใช่แค่แอบมองมีคนมองตรงๆแบบชื่นชมด้วย ทั้งที่ตัวคุณเองนี่ก็ไม่ได้อยากเด่นอยากดังอะไรรักความสงบ <laughs> อยากอยู่แบบไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายอะไรถูกป่ะ ชีวิตคุณสบายเรียกว่าไม่ต้องพยายามมากอ่ะไม่ต้องใช้ความพยายามมากก็มักจะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายๆเลย จะเรียกว่าโชคดีก็ใช่แต่มันไม่ใช่การฟลุกนะครับฟลุกนี่หมายถึงว่าอาจจะเกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจนานๆมาทีแต่ความโชคดีแบบเนี้ยคือเรียกโชคดีเหมือนฟ้าประทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้อะไรประมาณเนี้ยคุณเป็นคนที่มีความโชคดี ชอบความสงบมีความโชคดีมีความสุขอยู่เสมอมีความสุขได้ด้วยตัวเองและถ้าถามว่ามีใครแอบมองคุณอยู่ไหมบอกเลยว่ามีเยอะด้วย The Star มาขนาดนี้มันไม่ใช่แค่แอบมองอยากจะมามองตรงๆอยากจะมามองต่อหน้าด้วยนี่ เตรียมตัวเตรียมใจไว้คุณอาจจะมี FC มีแฟนคลับเพิ่ม ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนเป็นสื่อออกสื่อทำวิดีโอทำอะไรขายของออนไลน์หรือแม้กระทั่งทำวิดีโอลงออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะ ลงภาพถ่ายลงวิดีโอหรือลงผลงานใดๆก็แล้วแต่ผลงานคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยอันนี้แถมให้นอกเหนือจากเรื่องความสัมพันธ์นะเตรียมตัวเตรียมใจรับความสำเร็จนะครับตามบุญวาสนาแต่ละท่านและตามการปฏิบัตินะยิ่งทำดียิ่งได้ผลดีนะ มีคนแอบมองคุณอยู่ไหมมีแน่นอนเยอะด้วย ท่านี้ก็ไปสังเกตเอาแล้วกันว่าใครที่แอบมองคุณอยู่วิธีสังเกตไม่ยากใครมันเลิกเลิกลักลักดูประหม่าหรือว่ามีพิรุธท่าทางแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยลองไปสังเกตดูแล้วกันผมจะยังไม่ชี้นำเท่าไหร่ลองไปสังเกตดูเองก่อนแต่ถ้าถามว่ามีคนแอบมองคุณอยู่ไหมบอกเลยว่ามีครับและนับวันคุณจะยิ่งเป็นที่สนใจมากขึ้นด้วยครับชัดเจนครับโอเคครับ <laughs> เดี๋ยวไปต่อมาที่2อะไรครับผมไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อมีใครแอบมองเราอยู่หรือเปล่ามีใครแอบมองคุณอยู่หรือเปล่าคุณกองที่2คุณได้ไพ่ The World โอ้โหมีแน่นอน เด็กถือดาบ แต่คุณโลกส่วนตัวสูงกำแพงสูงใช่หรือไม่ใช่ Temperance คุณมีความสุขดีอยู่แล้วพอประมาณเลยแหละ7ดาบ คนที่มองคุณอยู่ยังลังเลอยากเข้าหาคุณแต่ก็ไม่กล้าราชาเหรียญ เฮ้ยคนนี้ดีนะ มาขยายความกันชัดๆตรงไปตรงมาเข้าใจง่ายตามสไตล์ผมเลยว่า ถ้าถามว่ามีใครแอบมองคุณอยู่ไหมมีแน่นอน คุณเป็นที่จับตามองเลยแหละ ในแง่ดีด้วยเพียงแต่คุณจะไม่ค่อย action อะไรกับคนรอบตัวสักเท่าไหร่ คุณดูมีพลังงานการปกป้องตัวเองสูงมีกำแพงสูงใช้ได้เลยนะแล้วแต่คนนะนี่คือพลังงานรวมไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้แต่ว่าดูแล้วอ่ะคุณรักการเขาเรียกรักความสงบมีพื้นที่ของตัวเอง มีพื้นที่ของตัวเองชัดเจนไม่ให้ใครมาล้ำเส้นง่ายๆคุณมีชีวิตที่ค่อนข้าง balance ดีอยู่แล้วมีความสุขดีอยู่แล้วโดยตามอัตภาพนะคุณไม่ได้ดิ้นรนอะไร คนที่มองคุณอยู่เขากำลังลังเลว่าจะเข้าหาคุณดีไหม และคนคนนี้หรือหลายคนนะแต่ละคนล้วนแต่มีโปรไฟล์ดีคบหาได้คบแล้วเจริญทั้งสิ้นนี่คือการตีความพลังงานรวมของคิงเหรียญนะครับผมอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้แต่พลังงานหน้าไพ่เป็นแบบนี้ผมก็อ่านตามหน้าไพ่นะครับ กับคำถามนี้มีใครแอบมองคุณอยู่ไหมมีแน่นอน มีแน่นอนแต่คนที่แอบมองคุณอยู่ก็จะยังคงแอบมองคุณต่อไปเพราะว่าคุณไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่คุณมีเส้นเขตแดนส่วนตัวที่ชัดเจนมาก คนเข้าหาคุณยากหรือเปล่า เขามองคุณอย่างนั้นนะเขามองว่าคุณเข้าถึงยากเขายังไม่กล้าเข้าหาคุณแต่ถ้าสมมุติว่าในอนาคตมีโอกาสได้คุยกันเนี่ย รับรองเลยว่าดีคบหาแล้วดีไม่ว่าจะใครจะกี่คนก็แล้วแต่ขอให้คบเป็นเพื่อนได้เลย เบื้องต้นคบเป็นเพื่อนไปก่อนเพราะยังไงคุณก็ balance ชีวิตคุณได้อยู่แล้วไม่ว่าจะอยู่ลำพังหรือจะมีคนเข้ามาคบหาคุณสามารถ balance ชีวิตได้ กองที่2นี้ดีตีความได้อย่างชัดเจนเลยว่าคุณมีคนที่แอบมองอยู่แน่นอนและเขายังไม่กล้าเข้ามาเพราะเขามองว่าคุณมีเส้นเขตแดนชีวิตที่ชัดเจนไม่สามารถเข้ามาง่ายๆนะครับลองไปประยุกต์ใช้ลองไปปรับกับวิถีชีวิตประจำวันดูว่ามีใครอยากเข้าหาคุณไหมมีใครพยายามมาสานสัมพันธไมตรีไหมก็ว่ากันไปนะอนาคตพัฒนาได้แล้วดีด้วยถ้าได้มีการคุยกันเปิดใจกันลองดูครับเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อมีใครแอบมองเราอยู่ไหมมีใครแอบมองคุณอยู่หรือเปล่าคุณได้ไพ่ The Lovers โอ้มีเสน่ห์แต่ว่ามี5ถ้วยเข้ามา คุณเครียดอะไรอยู่หรือเปล่า10ดาบไม่ต้องกลัวดาบอาจจะเป็นภาวะเครียดชั่วคราวเดี๋ยวมาดูกัน7ถ้วยคุณมีตัวเลือก6เหรียญคนเก่าๆคนในสังคมเก่าๆเพื่อนเก่าในสังคมเดิมๆเดี๋ยวมาขยายความกันนะครับคุณกองที่3มีใครแอบมองคุณอยู่ไหมมีใครแอบมองไหมตอนนี้บอกเลยว่ามีคุณมีเสน่ห์เหลือล้นเสน่ห์เหลือเฟือเลยไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมมองว่าคุณจะไม่ค่อย ใส่ใจเรื่องความสัมพันธ์เท่าไหร่ คุณเครียดอะไรหรือเปล่า คุณเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครไปหรือเปล่าหรือว่ามีใครมาทำให้คุณเสียใจหรือเปล่า หรือแม้กระทั่ง การเสียใจด้วยตัวเองไม่ต้องงงนะเสียใจด้วยตัวเองแปลว่าการคิดมากคิดกังวลล่วงหน้ากลัวสารพัดอะไรแบบเนี้ยเหมือนเอาดาบทิ่มแทงตัวเองเนี่ยดาบออกมาไม่ต้องกลัวบางทีเขาก็แค่มาเตือนว่าอย่าเครียดเฮ้ยลดความเครียดลงพยายามทำใจให้สดใสเท่าที่เป็นไปได้นะพยายามหน่อยเพราะบางทีไม่มีใครทำร้ายเราเราทำร้ายตัวเองเอาดาบทิ่มแทงตัวเองเครียดเองกังวลล่วงหน้าเองอะไรแบบนี้ตรงไม่ตรงลองดู นี่คือพลังงานของกองนี้ เอาจริงในความสัมพันธ์คุณมีตัวเลือกหรือจะเป็นพลังงานฝั่งเขาก็ได้ที่มีตัวเลือกเช่นกัน แต่โดดเด่นมากสิ่งที่โดดเด่นมากคือคนที่มองคุณอยู่คนที่แอบมองคุณอยู่คือคนในสังคมเดิมๆคนที่รู้จักกันแล้วคนในสังคมเก่าๆเพื่อนเก่าเพื่อนที่ทำงานเก่าลูกน้องบริวารเก่าญาติสนิทมิตรสหายคนที่ผู้ใหญ่แนะนำมาหรือใครก็แล้วแต่ที่รู้จักกันแล้วเน้นว่ารู้จักกันแล้วเป็นหลักนะส่วนคนที่เพิ่งผ่านเข้ามาในชีวิตจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่คนหน้าใหม่ๆจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่เน้นที่คนเก่าๆคนเดิมๆไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเก่าแต่หมายถึงใครก็ได้ที่รู้จักกันแล้วนี่เขาแอบมองคุณอยู่ ถามว่าทำไมต้องแอบมอง เพราะเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์เหลือเกิน และดูคุณมีตัวเลือกอ่ะ การจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณตรงๆไม่น่าจะง่ายแล้วตัวคุณเองช่วงนี้ก็เหมือนคนอมทุกข์เหมือนคนที่เครียดตลอดเวลาเขาก็ไม่กล้าเข้าหาเขาก็ไม่กล้ามาคุยแต่บอกเลยว่ามีคนแอบมองคุณอยู่ไม่ว่าจะมองด้วยความเป็นห่วงที่เห็นคุณเครียดหรือจะมองด้วยความชื่นชมในเสน่ห์ก็แล้วแต่ตีความได้หลายอย่างมากแต่มีคนมองคุณอยู่แน่นอน แล้วอย่างที่บอกคุณมีตัวเลือกเยอะมีทางเลือก มีแนวโน้มที่หนึ่งในตัวเลือกของคุณนั่นแหละหรือหลายคนในตัวเลือกของคุณนั่นแหละที่กำลังมองคุณอยู่เน้นย้ำอย่างยิ่งคือคนที่รู้จักกันแล้วนะ อย่างน้อยที่สุดก็ต้องเห็นหน้าค่าตากันมาแล้วพวกทักออนไลน์มาแบบนี้ไม่ใช่ พวกคุยแบบยังไม่เคยเจอตัวนี่ไม่ใช่เลยตัดทิ้งไปได้เลยไม่ใช่ไม่ใช่พวกนี้ทำได้แค่แอบส่องแต่ถ้าแอบมองในความหมายนี้คือรู้จักกันแล้วและมองกันอยู่ในชีวิตจริงนะครับคุณกองที่3ประมาณนี้ครับผม โอเคครับครบถ้วนนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะก็ดูกันเพลินๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมนะดวงใครก็ดวงใครนะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาด้วยโอเคนะส่วนท่านที่ยังไม่จุใจนะครับท่านสามารถไปย้อนดูวิดีโอที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับมีเป็นร้อยเลยนะครับ วิดีโอเหล่านั้นจะไม่มีวันหมดอายุดูได้เรื่อยๆนะครับผมนะโอเคแล้วก็อย่าลืมไปถูกใจไปไลค์ไปติดตามเพจ Facebook มอตโตมหาเมตตาไว้นะครับเพื่อรับข่าวสารอื่นๆการดูดวงแบบอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึง การเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆที่ผมจะจัดหามาให้ตามความเหมาะสมนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ